เฮียเหลียงพารวยวังนี้จะพาลือมาดูยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างอิตาลีกับเยอรมันแต่ทีมชาติอิตาลีชุดนี้อ้วพูดตรงๆว่าเอียไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ล่าสุดก็แพ้อาเจงมาศูนย์ประตูต่อสามเพราะว่าชุดนี้โค้ชของอีก็บอกแล้วว่ากำลังเตรียมทีมสายเลือดใหม่เพราะฟุตบอลโลกรอบนี้อีก็ไม่ได้ไปอีแพ้มาซิโดเนียไปแล้วแต่ฝั่งเยอรมันนีบอกเลยอีมาเต็มมากอีคงชุดใหญ่มาเลยเพราะว่าอีต้องเตรียมทีมไปแข่งฟุตบอลโลกที่กาตาร์ช่วงปลายปีนี้ไงแล้วอ้วจะบอกว่ารอบคัดเลือกเนี่ยอีเล่งดีมากๆนะอีไม่แพ้ใครเลยแล้วไปดูตัวผู้เล่นอีนะโอ้โหแต่ละตัวเนี่ยหกหกทั้งนางตัวจากบาเยิร์นมิวนิกอะอีเอามาโมกอะอ้วว่าวันนี้อิตาลีอะสู้ยากนะถึงแม้ว่าอีอะจะเป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ แต่ช่วงหลังๆฟอร์มอีไม่ดีนะอย่าลืมนะฟุตบอลโลกรอบนี้อีก็ไม่ได้ไปรายการเนี้ยพูดตรงๆนะแต่ละทีมอ่ะอีไม่ค่อยอยากมาเตะเท่าไหร่หรอกแต่ฟีฟ่าอีขอร้องให้มาเตะให้หน่อยเพราะงั้นอ้วว่าอิตาลีเนี่ยอีคงไม่ได้สนใจในส่วนของผลการแข่งขันหรอกอีคงอยากลองทีมมากกว่าแต่ฝั่งเยอรมันอ่ะอีรองระบบจริงอีต้องไปเล่นบอลโลกอีจริงจังกว่าอิตาลีอ้วเชื่ออย่างนั้นบทกันยาวๆอ้วว่าตัวอิตาลีเนี่ยไม่น่าจะยังอยู่อ่ะดูแลเยอรมันน่าจะบุกมาเฉือนได้แบบเฉียวๆที่เด็กอ้ววันนี้อ้วให้เยอรมันละการบุกมาเฉือนหวิวหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งประมาณนี้ละกันนะยังไงก็ลองเชียร์กันดูใครยังไม่ได้กดติดตามช่องเฮียเหลียงพารวยอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะไปแล้วใจเจียนใจเจียน